สวัสดีนะครับวันนี้นรันก็อยู่ที่หน้าหาดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง ตกดูแถวนี้นะครับ ลองตีดูครับว่าช่วงบ่ายจะมีตัวเปล่านะครับ ชมกันเลยครับ โดนนะครับ แต้มแรกครับ มีตัวนะครับแต่ว่าตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่นะครับ หมึกช่วงบ่ายนะครับหน้าหาดสุรินทร์ ก่อนที่ว่าน้ำจะลงสุดนะครับน้ำลงสุดช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ต่อครับ เก็บก่อนนะครับ ดูกันต่อครับดูว่าจะมีอีกไหมครับ มีครับ ตัวนี้ก็เล็กกว่าตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้อยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆฝั่งเลยใกล้ๆชายหาดนะครับ ดูต่อครับ โดนนะครับ ตัวที่สามนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สาม เก็บครับ ชมกันต่อครับ ว่าจะมีอีกหรือไม่ สงสัยนะว่าจะถอยไปแล้วนะครับ โดนครับ ยังมีตัวนะครับ ตัวที่สี่ครับ แต้มที่สี่นะครับ ต้องลงไปอีกหน่อยครับ โดนนี่แล้วครับ แต้มที่ห้าครับ แต้มที่ห้านะครับ มีตัวตามมาครับ ตามมาจับถึงข้างหน้าครับ โดนแล้วครับ ตามมาจับตรงด้านหน้านะครับ นี่ครับ แต้มที่หกนะครับ ต่อครับ โดนครับ แต้มที่เจ็ดนะครับ แต้มที่เจ็ดนะครับ โอ้ยหมึกเต็มเลย ต่อครับ แต้มที่แปดนะครับ เป็นแต่ แค่เล็กๆนะครับ นี่ครับ แต้มที่แปดนะครับ ก็หลังจากที่ว่าผมได้ยืนตีอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงสามสิบสี่สิบครับ ตีประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มาสรุปผลงานที่ได้นะครับก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับก็ตีอยู่หลุมเดียวครับที่เดียวนะครับ ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ได้ทั้งหมดสิบสามตัวนะครับ ก็ ทางเข้าหมายนะครับยังไม่ได้เดินเข้าไปด้านในนะครับก็ตีตรงหน้าหาดสุรินทร์นี้ก่อนครับ ก็ถือว่าเจอฝูงเล็กนะครับ เจอฝูงไซส์ขนาดเล็กก็ขนาด ต้มน้ำดำนะครับ ต้มน้ำดำใส่มาม่านะครับ คลิปนี้ก็เป็นหลุมเดียวนะครับได้อยู่สิบสามตัวนะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ